เช็คชื่อเลย สวดมนต์นะครับกราบ อิมินาสักกาเรนาตังพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสักกาเรนาตังธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสักกาเรนาตังสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาภุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังบุญญังเขตังโลกัสสติ เอสังปันเตสุกิระปรินิพุตังปิตังภะคะวันตังสรณังคัจฉามิธัมมัญจาภิกขุสังฆัญจาอุบาสกังอุบาสิกังมังสังโฆ ทาเรตัวชัตตเคปานุเปตังสรณังกตังข้าแต่ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอถึงซึ่งคุณพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ปรินิพพานนานดีแล้วกับทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่นับถือจะไม่ถือสิ่งอื่นขอให้ท่านผู้เจริญจงทรงจำไว้ว่าข้าพเจ้าทั้งหลายนี้ขอมอบกายถวายชีวิตฝากฝังไว้ในคุณพระพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีวันนี้เป็นต้นตราบจนชั่วชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลายนี้แลรัตนตเยปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตุโนพันเต สังเคปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตุโนพันเต อาจาริเยปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตุโนพันเต มาตาปิตเรปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตุโนพันเต กรรมชั่วใดที่เป็นบาปอกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ประมาทพลาดพลั้งได้ล่วงเกินในคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ในคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในสถานที่แห่งนี้พระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีพระแม่คงคามหานาทีเจ้าบ้านผ่านเมืองเจ้าภูเจ้าผาเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึงภูมิเทวดารุกขาเทวดาอากาศเทวดาเทวดาฟ้าดินอินพรหมยมยักษ์พญานาคคนธรรพ์พญายมราชท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นายนริยบาลพลังเหนือโลกเหนือจักรวาลหากข้าพเจ้าได้ล่วงเกินด้วยกายวาจาใจทั้งต่อหน้าและรับหลังจำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดีทั้งที่มีเจตนาหรือหาเจตนาไม่ได้ ขอให้ท่านผู้มีพระคุณที่เคารพนับถือ โปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อไม่เป็นบาปเป็นเวรเป็นกรรมต่อไปอีกขอให้ความทุกข์โศกโรคภัยของเสนียดจันไรอันตรายใดๆอย่าได้มาพ้องพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลายนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปตลอดกาลและกาลเทอญสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวลาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอัปยาปัชชาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิกาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตนังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด วันนี้เราจะซ้อม กับดนตรีสดเป็นวันที่สองนะครับขอให้ดีกว่าเมื่อวาน ธรรมดาเราไม่ต้องโทษตัวเองหรือเราไม่ต้องนอยเพราะว่าการเริ่มต้นในแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันก็ต้องมีผิดพลาด กระสันสีอื่นก็เป็นการซ้อมที่เป็นบอใช่ไหมการซ้อมก็คือเรา เรายังไม่ได้เอาจริงแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนในช่วงห่วงเวลาของการซ้อมเนี่ยถ้าเขาเต็มทีกับมันพอเขาไปแสดงจริงเนี่ยมันก็สิมีความมั่นใจ ถ้ามันพลาดให้มันพลาดไปเลย นะครับให้มันพลาดแต่ว่าตัดความรู้สึกนอยแล้วต้องไป เขาเอ่นว่าไปไปดราม่าในโซเชียลตัดตรงนั้นออกเราพลาดเราก็แค่แก้เพราะว่าอันนี้วันที่สิบหกใช่ไหมฮะเรามีเวลาซ้อมสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่อีกแปดมือ เก้ามือเก้าสองสิบแปดอ่าอีกตั้งสิบแปดรอบแค่เรารู้รู้ตัวว่าเราพลาดเราก็แค่ทำให้มันดีวันแรกที่พลาดมันเป็นเรื่องปกติฉะนั้นเขาก็ต้องน้อยเรื่องเขาต้องสั่งความ เข้มแข็งกับเจ้าของแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนที่เราจะขึ้นเวทีเราก็ต้องทำการบ้าน ให้ ให้พร้อม เหตุการณ์บ้านของเจ้าของให้ให้ดีที่สุดนะครับเพื่อว่าเขาบ่ให้พลาดและซ้อมในแต่ละวันมันก็ต้องดีขึ้นเรื่อยๆถ้าซ้อมแล้วเหมือนเดิม ซ้อมแล้วพลาดวันต่อไปก็พลาดในจุดเดิมเนี่ยมันก็เหมือนเราย่ำอยู่กับที่ มันก็เหมือนกับว่าเวลาที่มันผ่านไปมันก็ไร้ประโยชน์มันก็บ่มีคุณค่าบ่มีความหมายเนาะฉะนั้นการซ้อมของเรา ย้ำว่ามันต้องดีขึ้นอ่ามือว่านเขาพลาดตรงนี้ละมือนี้เขาต้องมาทบทวนว่าเราจะทำยังไงเพื่อมันให้ไม่ให้มันพลาดตรงจุดเดิมนะครับเป็นกำลังใจครับทุกๆคนอีกบ่กี่มือแล้วห้องสิได้ออกงานกันนะครับก็เป็นธรรมดาของการซ้อมอาจจะบางทีต้องทะเลาะกับตัวเองนะครับโดยเฉพาะนักร้องศิลปินเนี่ย ที่จะเล่าให้ฟังว่าตอนที่เป็นรับอยู่คณะอื่น ตอนอยู่คณะอื่นเนี่ย พอเรารู้แหละว่า เรามีเพลง มีหน้าที่ยังไงบ้าง ซ้อม ทำการบ้านของตัวเองมาเลยพอถึงเวทีซ้อมลำให้ทุกคนในวงเนี่ยได้อ้าปากค้างเลยทึ่งว่าโอ้สมกับเราเป็นพระเอกสมกับเราเป็นนางเอกสมกับเราเป็นหมอลำเนาะสมกับเราได้รับโอกาสทั้งสิ่งไหมล่ะ เราต้องคิดแบบนั้นเราเราอย่าให้ใครว่าเราได้เลยเราจัดการเองโดยเฉพาะช่วงนี้ที่มันเคี่ยวเข็นเพื่อที่จะกลั่นกรองเอาผลงานที่เราจะ คือจากที่ห้องซ้อมๆกันมาสองเดือนเนี่ยมันก็สิบางหมองเขาก็ต้อง กันเอาแม่นบางหมองเขาก็บ่ได้เอาไปได้คันมันบ่มีน้ำหนักพ่อเราก็จะทิ้งไปเราจะกลั่นกรองเอาที่มันดีที่สุดเพื่อที่จะไปเสิร์ฟคนดูนะครับช่วงที่อยู่ระเบียบนี่คือซ้อมมือแรกนี่คือ เฮ็ดให้ทุกคนในวงเนี่ยเริ่มต้นจากคนในวงเนี่ยได้ทึ่งเลยว่าป๊าดสมกับเรา เราไปซ้อมเวลาไหนเราคือได้โกมูแท้เราคือลืนมูแท้ มันก็จะได้รับความไว้วางใจนะคือในขณะที่เราซ้อมคนที่นั่งดูคือคนสำคัญมากๆหนึ่งแหละหัวหน้าเป็นบอกสิ่งที่เราโฟกัสคือหัวหน้า นะพอเอพอเปียป้าสมกับมันแบบอันนั้นอีหลีน้อง มันต้องเป็นแบบนั้นถ้าเราไม่เราต้องพยายามทำให้มันดีไปตั้งแต่ตอนซ้อมนี่แหละนะครับแต่ว่าถ้ามันอาจจะหลุดหรือผิดพลาดไปเราก็ต้องรู้จักว่า ต้องเข้าใจต้องให้อภัยเจ้าของไม่ใช่ไปไปพูดว่านอยไม่ต้องไปเก็บมันให้ความรู้สึกว่านอยแล้วต้องไปโพสต์มันนางสีเมยสีน้อยไปหลายกว่าเก่า แค่รู้ว่าเราพลาดตรงไหนเราก็มาแก้ตรงนั้นพอ และในหมอลำยุคนี้เหมือนที่พี่เล่าให้ฟังว่า ทุกอย่างมันเท่าเทียมกัน แต่วงเราที่มันที่มันอาจสี มีจุดเด่นหรือมีข้อดีกว่าหลายๆวงก็คือช่องทางการโปรโมทโซเชียลเขามันคน support เนาะ แต่ว่าวงอื่นๆที่เขาลงทุนทำฉากเวทีแสงสีเสียงโน่นนั่นต่างๆนานาเนี่ย มันเท่าเทียมกันหมดแล้ววงไหนอยากมีอยากได้สามารถซื้อหาเอาเงินลงทุนได้แต่สิ่งที่มันจะเปรียบสิ่งที่มันจะ มาเปรียบเทียบกันยากเลยคือคุณภาพของศิลปิน คุณภาพของศิลปินเนี่ยอันนี้มันซื้อบ่ได้เลย อันนี้มันซื้อไม่ได้ เข้าต้องเป็นคนที่มีคุณภาพเพื่อองค์ประกอบของเราคนอื่นเขาเจ้าเอาฉากเอาเวทีเอาแสงสีเสียงมากมันก็เป็นสิ่งที่ทำได้กันหมดเพราะถ้ามีตังค์เราก็ทำกันได้แต่สิ่งที่มันจะมาวัดกันจริงๆคือคุณภาพของบุคลากร เราต้องเข้าใจเข้าถึงโดยเฉพาะคนที่เป็นนักร้อง ร้องยังไงให้สะกดจิตคนดูให้เพ่งเล็งแล้วก็จดจำเราได้เนี่ยคือจังมือว่านเนี่ยแมนบอลูมือแรกเนาะที่พี่พ่อให้มีดาวรุ่งดาวรุ่งนี่ช่วงดาวรุ่งนี่คือเป็นช่วงที่เด่นมากๆคือมันไม่ได้มีแดนเซอร์คนฉะนั้นก็หมายความว่าคนจะโฟกัสแค่เธอสี่คน แล้วพี่ก็ต้องออกไปยืนสัมภาษณ์พวกเธอ แสงมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วทำยังไงคนจะจำเรา ไปแต่ละที่แต่ละเวทีมันต้องมีความหมายนะมันต้องมีคุณค่ามันต้องมีความหมายเราอย่าคิดว่าโอ้มือนี่บ่เป็นหยังดอกมืออื่นแก่ตัวไหมถ้าเราคิดแบบเออใช่ไหม เหตุเพราะแล้วแล้วอ่ะมันก็จะเคยตัว เราต้องเป๊ะเขาต้องเป๊ะต้องชินกับการที่ต้อง ทำให้มันดีนะครับแล้วเราต้องเปิดอย่างเช่นปีนี้เราดีมากๆเลยคือนักร้องต้องมีท่าทางมีกันบ่คือหมอลำสมัยก่อนเนี่ยหมอลำสมัยก่อนหางเครื่องซ้อมพ่อหางเครื่องนักร้องซ้อมพ่อหางเครื่องอ่าซ้อมพ่อนักร้อง สองมือซ้อมใหญ่เท่านี้ได้ขึ้นเวทีก็ร้องไปตามท่าทางของตัวเองที่เราที่เรามีในตัวแต่ตอนนี้มันต้องเปิดว่า มันต้องมีองค์ทุกอย่างมันต้องสมบูรณ์แดนเซอร์เขาฟาดมาเราก็ต้องเราจะปล่อยให้ตัวเองจมไม่ได้เราก็ต้องพร้อมที่จะแบบ ฟาดกลับเช่นกันเขาก็พร้อมที่จะส่งโชว์ให้มันสมบูรณ์แบบนะนักร้องก็ดีแดนเซอร์ก็ดีดนตรีก็ดีนะครับมันต้องสมประกอบกันเหมือนบ่เป็นมาแดนเซอร์เฮ็ดมากแบบอย่างดีเลยแต่นักร้องจมเสียงดีอยู่แต่ว่า ไม่ได้ร่วมกับโชว์มันกับดีแต่ปีนี้คือดีมากๆเลยนะฮะเพราะว่าจะเป็นรุ่นน้อยรุ่นใหญ่เขาต้องเปิดใจว่าเราต้องพัฒนาว่า มันไม่ใช่ยุคก่อนมันเป็นยุคใหม่แล้วที่เราจะต้อง เฮ็ดให้มัน ตามยุคตามสมัยเนาะอันนี้คือการแบบเหมือนเขาเรียกว่าบูรณาการหรือการแบบปรับตัวตามตามสถานการณ์ถ้าเราจะคิดแบบนั้นมันก็จะย่ำอยู่ที่เดิม นะครับ โอเควันนี้เราก็ เตรียมรันตอน อีกยี่สิบนาทีนะนะครับเดี๋ยวจะให้แม่รัก ปลารักเฮ็ดเอียงกินตอนเด็ก บ่เอาข้าวต้มบ่เอาก๋วยจั๊บแล้ว
กับข้าวบอกว่าให้เป็นกับข้าว
เออทำเป็นกับข้าวแล้วก็หุงข้าวข้าวสวยเราไม่มีเดี๋ยวมื้ออื่นเราคงไปซื้อข้าวเจ้าแต่มื้อนี้มีอยู่ ให้ทำเป็นกับข้าวไม่ไม่เอาก๋วยจั๊บไม่เอาข้าวต้มโอเคแยกย้ายขอบคุณทุกคนนะครับ เปลี่ยนเรายังไม่หรอ เออโอเค โอเคครับ
กำลังใจในการซ้อมวันนี้ค่ะ เราก็เริ่มรันที่ใส่ดนตรีสดเป็นวันที่สองแล้วนะคะแต่มาซ้อมรันคอนเสิร์ตใจค่ะ